สวัสดีจ้า ก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะวันนี้ก็อยากจะถ่ายคิดถึงไง นี่ ก็จะบอกว่าบางคนถามว่าตอนนี้กินยาอะไรอยู่ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ อยากจะบอกว่ากินหลายตัวมาก แป๊บหนึ่งนะ อันดับแรกเลยที่กินอยู่ตลอดก็คือนี่ นมผึ้ง นมผึ้งนี่กินตลอดเลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ grape seed เนี่ย อันนี้ grape seed นะ นี่ grape seed grape seed นมผึ้ง grape seed ตัวนี้รสแกะ แล้วก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นของเนี้ยพวกเนี้ย ที่มาจากญี่ปุ่น อะไรพวกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่ากินไม่จริงนี่ซองก็แกะนะ บางซองก็หมดแล้วด้วยจะบอกให้ กินเยอะอ่ะ จะให้มาโชว์หมดก็คงไม่ไหวอ่ะ เนี่ยอยู่ในเนี้ยกินหมดเลยเนี่ยนี่คือของกินนะเนี่ยที่ตัวเองกินไม่ได้ขาย ถ้าขายจะอีกอันนึง ก็กินขนาดเนี้ย เดี๋ยวจะซองให้ดู ว่าที่กินหมดแล้วนี่กินหมดแล้ว
20,000 กว่าเรื่องนะ บางคนบอกแหมโม้อีกแล้วนะ20,000 กว่าเรื่องแก้ไขไป86%โม้อีกแล้ว ก็มันจริงๆนะครับก็
หมดแล้ว
เรื่องเล็กเรื่องน้อย
ที่กินจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยก็มาซื้อไปกินกัน จะ อย่างน้อยเราไม่ได้ขาวใส เท่ากับคนที่เขาขาวใช่ไหมแต่ว่าผิวพรรณเราก็จะดูดีขึ้นรีบมาอุดหนุนนะ เพราะว่าหิ้วมาเอง ช้าอดหมดนะ